เอาโฟนเอา
ดูมือ
ผู้จัดการเลยลูกจัดการเลย
ตั้มเลยขึ้นมาขึ้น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 ตั้ม เอา ตั้มเลยเอาลูก
ไปแล้วเฮียโกชัน เช็ดได้ดีดิลูก เช็ด เอออย่างนั้นนี่ อ่า
ช่องทาง
ของข้าง เอาขอซองด้วย ลูกจะเอากี่ซองลูกบอกไปเลย ไม่ต้องเกรงใจลูกเอากี่ซอง ลูกจะเอากี่ซองถึงจะผ่าน กี่ซองลูก อ่ะซองเดียว มักน้อยอะไรลูกฉัน เออ เอา ไปเอาซองเดียวลูกไม่ได้บอกทั้งห้าม
เอากี่ซอง
คน
สามซอง
เอากี่ซอง
โอ้ดูด่านหนึ่งเลย ไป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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปล่อยวางคนปล่อยวางคน
ปล่อยให้เจ้าบ่าวเข้า
ไม่เอาเจ้า แม่ส่งเลย